พี่ไปคะพี่ไปคะหนูขอคุยด้วยหน่อยค่ะ พี่ไปคิดว่ารถไฮบริดกับรถ EV ในระยะ 7 ปีตัวไหนคุ้มค่ากว่ากันคะ
ผมว่าจริงๆทั้ง2ตัวเนี่ยมันมีความคุ้มค่าที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าอย่างเรื่องไฮบริดเนี่ยความคุ้มค่าอย่างหนึ่งคือเรื่องของการประหยัดเวลาการที่เราต้องชาร์จเนี่ยมันเป็นต้นทุนของเวลาที่เราอาจจะต้องสูญเสียมันไปฉะนั้นรถไฮบริดนะครับอาจจะได้เรื่องข้อดีของการที่เราได้ทั้งประหยัดพลังงานและก็ได้ทั้งเรื่องของการประหยัดเวลาส่วนเรื่องของตัวรถไฟฟ้านะครับนั่นคือข้อดีของการที่เราได้ในเรื่องของการที่มีต้นทุนทางด้านพลังงานเนี่ยต่ำกว่ารถยนต์สันดาปภายในแล้วกันฉะนั้นสิ่งที่เราต้องแลกกันมานะครับต้องลองไปเฉลี่ยดูว่าเราต้องการอะไรกันแน่ฉะนั้นถ้าถามถึง7ปีผมมองว่าในระยะยาวนะครับการลงทุนในด้านของรถไฮบริดนะครับยังมีความคุ้มค่าในระยะยาวเพราะว่าการพัฒนาของตัวรถยนต์ไฟฟ้ายังมีการพัฒนาในอนาคตอย่างต่อเนื่องก็รอดูกันไปถ้ายังไม่ต้องรีบเนี่ยผมว่ารถไฮบริดเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับตัว7ปีที่เรากำลังจะมาถึงนี้ครับ
ค่ะแล้วคิดว่าการลงทุนในฟิล์มกรองแสงที่เป็น accessory เกี่ยวกับรถเนี่ยค่ะพี่ไปคิดว่าควรลงทุนยังไงดีคะ
แน่นอนว่าฟิล์มกรองแสงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถใช้ในเรื่องของการติดรถนะครับฉะนั้นการเลือกเทคโนโลยีที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของฟิล์มกรองแสงเนี่ยก็ถือว่าเราเลือกคุณภาพนอกจากนั้นนะครับยังเป็นเรื่องของการไม่กีดกั้นสัญญาณแล้วก็แน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยความสว่างชัดและก็ความคุ้มค่าในการใช้งานรวมถึงเรื่องของการรับประกันเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องมองหาฟิล์มกรองแสงที่ดีติดกับตัวรถของเราครับ